สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว Facebook แล้วก็ Socialcam นะคะรสรินค่ะวันนี้โผล่หน้ามาให้เห็นกันนะคะ เนื่องจากว่าหลายๆท่านนะคะช่วงนี้เนี่ยส่งข้อความมาอะไรอย่างเงี้ย ส่งข้อความ LINE Facebook Instagram อะไรเงี้ย ก็เข้ามาถามว่าเอ้ยทำไมนางเปลี่ยนไปนะ เธอดูสวยขึ้น เธอดูผอมลง แล้วก็เธอสิวไม่มีแล้ว อันนี้ก็เป็นความภูมิใจเล็กๆนะคะ ที่มีคนเข้ามาถาม จริงๆแล้วรสรินนำเสนอไปอยู่นานแล้วนะ ที่ว่ารสรินเนี่ยกินอาหารเสริมอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าหลายๆท่านก็ยังเฉยๆ หรือก็มันจะมีบางคนที่แบบว่ากระตือรือร้นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เกิดความเปลี่ยนแปลงเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย ก็ อย่างคนที่เปลี่ยนแปลงพร้อมๆรสรินหรืออาจจะดูเปลี่ยนแปลงมากกว่าด้วยซ้ำนะคะ อย่างดีเจมิงนะคะ แล้วก็มาเจนต้าซิก้อยนะ แล้วก็ยังมี คุณนพดลเพชรรัตน์นะคะ อันนี้ก็เป็นคนแนะนำให้รสรินลดน้ำหนักนั่นเอง <laughs> ก็ทำให้รสรินได้มารู้จักกับอาหารเสริมพวกนี้นั่นเองนะคะ ก็ขอบคุณด้วย และตอนนี้นะคะก็เป็น ช่องทางหนึ่งที่ใครที่อยากจะลดน้ำหนัก ใครที่อยากจะสวย ใครที่อยากจะขาว ใครที่อยากจะสิวลดลงนะคะ อยากจะดูดีขึ้นแบบนี้ก็สามารถสั่งที่รสรินได้นะคะตอนนี้รสรินกินอยู่เหมือนกัน
มีตัวหนึ่งที่
สำหรับตัวนี้นะ ต้องขอบอกเลยว่าเป็นตัวที่รสรินเพิ่งจะจับมาทาน เพราะว่าเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้คิดว่าแบบ ไม่ค่อยได้ดูแลเรื่องหน้าอกหน้าใจอะไรอย่างเงี้ยเท่าไหร่ แล้วก็เพื่อนๆเขาก็ดูแลกันเหมือนหลายๆคนเขาก็กินอึ๋มสโนบ้างกินอะไรอย่างงี้บ้างอะไรเงี้ย แต่ว่ารสรินเป็นกินเป็นของฟู้ดแมทริกเพราะว่าเป็นคนไม่ค่อย คือเหมือนคนเชื่ออะไรแล้วแบบต้องค้นต้องหาข้อมูลเยอะๆอ่ะจนกว่าจะยอมกินอ่ะ <laughs> อารมณ์ประมาณนั้นอ่ะ ก็มาเจอตัวนี้นะ อันนี้เนี่ย ก็จะเป็น ตัวที่เรียกว่า B ไซพลัสนะ ลักษณะเป็นสีชมพูแบบนี้ เดี๋ยวนะให้ดูนิดนึง เป็นสีชมพูแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นกล่องสีชมพูเรียกว่า B ไซพลัสตัวนี้ก็จะช่วยเรื่องฮอร์โมนผู้หญิง ใครที่หน้าอกหย่อนคล้อย หรือว่าใครที่ ตรงนั้นไม่ค่อยจะฟิตๆอะไรแบบนี้ <laughs> ก็ทานได้ หรือใครที่อยากจะเพิ่มในขนาดของหน้าอกนะคะ ก็ทานได้เนาะ ก็ตัวนี้จะอาจจะเห็นผลช้าสักหน่อยก็ขึ้นผลขึ้นอยู่กับว่าลักษณะของแต่ละคน ฮอร์โมนของแต่ละคนจะต้องปรับมากน้อยแค่ไหนนะคะ จริงๆไม่อยากให้ใจร้อนเลยเวลากินอาหารเสริมเนาะ ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนก็แล้วแต่แหละ ก็เพราะว่าอาหารเสริมอะค่ะ อย่างน้อยมันก็ช่วยให้คุณเนี่ย ยืด เซลล์ยืดเส้นข้างในอะไรเงี้ยก็ช่วยคุณได้ แต่ว่าให้คุณเลือกให้ดีและสำหรับตัวนี้ก็คือทุกตัวที่แนะนำไปเป็นของ
ละกันเนาะ
Aragon World ทั้งหมดเลย ซึ่ง Aragon World นะคะก็เป็นบริษัทที่มีการการันตีนะว่าสามารถที่จะดูดซึมนะคะ ดูจากกราฟตรงนี้ได้ โดยทั่วๆไปในท้องตลาดนะคะจะเป็นสารเชิงเดี่ยวมีแค่ตัวเดียว ถ้าพูดอย่างนี้อาจจะงงเปรียบเทียบดีกว่า เหมือนส้มอะค่ะ ส้มหนึ่งผลเนี่ยมันไม่ได้มีแค่วิตามินซีใช่ไหมคะ มันมีทั้งซีวิตามินอีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมาช่วยเรื่องผิวพรรณของเราแบบเยอะมากอะไรเงี้ยสำหรับ Aragon ก็มีเหมือนกันเป็นตัววิตามินซีที่เป็น Food Matrix ซึ่ง Food Matrix เนี่ยก็จะรวมส้มหนึ่งผลมา ซึ่ง1เม็ดของวิตามินซี Aragon นะคะ เท่ากับส้ม 50 ผลเลยทีเดียวเยอะมาก จะทำให้คุณขาวขึ้นใสขึ้นโดยที่คุณไม่ต้องไปฉีดนะคะ แล้วก็สามารถที่จะดูดซึมได้จริงนำไปใช้ได้จริงนะคะ ใน 24 ชั่วโมงเนี่ย ถ้าเป็นสารเชิงเดี่ยวทั่วๆไป คือยี่ห้ออื่นอะไรอย่างอื่นก็แล้วแต่ค่ะ มันจะดูดซึมได้น้อยมากเพียง 2-4 ชั่วโมงก็หมดแล้วนะคะ และแถมกินได้แค่วันละเม็ดอีกแล้วที่เหลือมันไปไหนล่ะ ใช่ไหม แต่ถ้าเกิดว่าเป็น Aragon นะคะ เป็นวิตามินซีของ Aragon หรือว่าเป็นอาหารเสริมทุกตัวของ Aragon ก็จะดูดซึมได้มากกว่า เยอะกว่ามากนะคะ แล้วก็เห็นผลชัดเจนแบบนี้นั่นเองค่ะ ไม่ได้ฉีดอะไรเลยนะ กินอย่างเดียวเลย <laughs> ออกแนวเป็นคนชอบกิน ก็พวกนี้ค่ะก็จะมาช่วยดูแลคุณได้นะคะ ก็ ถ้าใครเห็นรสรินก่อนหน้านี้ก็คงจะรู้เนาะว่ากว่าจะ เปลี่ยนแปลงได้ก็ใช้เวลาประมาณ 4 เดือน 4 เดือนนะ ก็อดทนเหมือนกัน หลายๆคนก็คงจะอยากที่จะสวยอยากที่จะผอม ไม่อยากให้คิดว่าตื่นเช้าขึ้นมาแล้วฉันจะต้องสวยกับการกินอาหารเสริมแค่เม็ดเดียว อยากให้ใช้เวลากับมันหน่อย แล้วก็ดูแลตัวเองมากๆนะคะ